รอให้เข้าคอกไม่เข้าสักที กินกันใหญ่ ป่ากฐินป่าหญ้าป่าเถาวัลย์ ตรงนี้หญ้าเยอะแล้ว ถ้าไม่ให้รกต้องตัดกฐิน ให้ต่ำ เท่าที่ควายกินยอดได้ ยังไงมาเร็วเข้าแปลงทิ้งไปทำงานแล้ว มาเข้าแปลงกันเถอะมา ทิพย์ จะไปทำงานแล้วมาเร็วมาเร็ว มาเข้าแปลงเข้าแปลงเนอะ เหลือที่เดียวมันป่ารกนะอยู่สักครึ่งวันไหม ล้อมไว้สักครึ่งวันไหม โอ้มะละกอมันในดกจริง ไปเข้าแปลงเหอะ ทิพย์ ไปเร็ว วันหยุดให้กินสักครึ่งวันตรงเนี้ย ดูที่จะลงไหมเนาะ เอาเชือกมาล่ามเลย โอ้โห จึกไปจึก ไปเร็วเข้าแปลงเข้าแปลงไปเร็ว ไปไปเข้าแปลงเข้าแปลง ไปไป ไปเร็ว ไปไป กินของสูงแล้วเดี๋ยวตัดให้ครึ่งหนึ่งเลย ไปไปเร็วเข้าแปลงเข้าแปลงเร็ว ไปเข้าเข้าเข้า เข้าข้างในเร็วไป ไปเลย เข้าไปเข้าไป จะไปทำงานแล้วนั่นแหละ พูดกันง่ายๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเที่ยงมารับนะ กินอิ่มนอนหลับครึ่งวันไปเลยนะ ปึ๊บปับปึ๊บปับ อย่าไปเหยียบประปาเขาแตกนะตรงไหนเป็นท่อ PVC อย่าเหยียบนะ รู้เปล่า ห้ามไปเหยียบท่อประปาเขา มันไปทางไหนแน่วะเนี่ย ออกไปเลย ประตูเขาปิดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวออก เพียงแต่ว่าจะปล่อยให้มากินตรงนี้ยังไงดี จะได้ไม่รกเนี่ยนะ เดินขึ้นมาฝั่งนี้แล้ว บ้านนี้เริ่มมีมาแล้ว ห้ามเข้าฝั่งนี้ มาแล้ว ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว เจ้าพ่อวงการรถไฟไทย หนุ่มโสดมาอยู่คนเดียว มาถอยหลังเข้าด้วย ติดไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้ติดเพียงแต่แค่ปิดประตู ปีนี้น้ำเยอะเลยครับ
ครับ ต้องถ่ายรูปออกมาเลยเนี่ย
เก็บทำวิดีโอครับ
ดู ตรงนี้เดี๋ยวผมเอา ขวดเหล้าไปทิ้งมันแตก
ครับครับ
นี่นะ
ใส่ถังขยะก็ได้ครับปลอดภัยดี
ครับ ต้องไป
ถังขยะครับ
ผมเอาไปผมจุดผมเรียก
ครับเดี๋ยวเราเหยียบกันครับ น้ำนะฮะที่ล้นจากสระ ล้นจากสระนู้นมา ที่เห็นอย่างคือถ้าเกิดเรา ผักดันผักตบชวาหรือผักอะไรเนี่ยนะให้ลอยออกมาเลยเอาน้ำขึ้นเนี่ย <coughs> ก็ทำให้ผักในสระยุบได้ ถ้าเกิดยังตกนี้ถึงวันเสาร์ก็ดี จะได้มาจัดการผัก ถ้าน้ำขึ้นเยอะๆผักไหลออกมาใช่ไหมนี่ผักไหลออกมา ถ้าเราจัดการดันมาเลยทีเดียว ก็จะจัดการเรื่องผักได้ นะฮะ เนี่ยนะฮะ ผักเริ่มขึ้นมาแล้ว ถ้าเราใช้โอกาสน้ำขึ้นเนี่ยดันออกนี่ให้หมด ก็จะ มีประโยชน์มาก ได้ปุ๋ยมหาศาลเลย ทำปุ๋ยหมักก่อน เนาะ <coughs> เนี่ยปุ๋ยเยอะแยะเลยนะฮะ นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ เนาะแล้วเรามีขี้ควายอยู่แล้วเนี่ยต้นทุนเรา สบายผลิตปุ๋ยขายนะฮะ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปคือทำปุ๋ยขาย โอเคเช้านี้พอประมาณ แล้วเข้าไปเขาเลาะนี่ไปเลาะไม่ใช่หินนะฮะเขาเลาะดินไป น้ำท่วม <coughs> นี่เลยเห็นไหม กอไผ่นี่ก็ใหญ่ขึ้น ถ้าได้ถนนแปลงนี้ให้เรียบเนาะ จะไม่อันตรายต่อควาย ตอนนี้กลัวควายลื่นมาก ให้ทำเขื่อนกั้นไว้ก่อนไหม น้ำไม่ท่วมได้รุดขี้ควายออกมา ให้เจือจางเนี่ยนะ ถ้ากั้นตรงนี้เนาะ กอไผ่ที่ปลูกไว้เมื่อ5 ปีได้มั้งเนาะรุ่นขึ้นแหละ กันดินถล่มตรงนั้นต้นดินจะถล่มนะ ดินจะพังตรงนั้นนะ ไปปลูกไผ่ไว้ยึดดิน ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ใช่ไหมอุโมงค์ต้นไม้จะเย็น แม่เขาจ้างไปโพดมาเรื่อยโอ้ตัดต้น กระเดาแล้ว เอาเดี๋ยวไปชมหน่อยดิ เป็นยังไง <coughs> อุโมงค์ต้นไม้อ๋อนี่คาดอยู่นี่เอง หงายอย่างนี้ถ้าล้มก็แย่เลย อันตรายมากๆ <coughs> ทำไมเขาไม่คว่ำกันไว้ เนาะในที่สุดก็ โดนจัดการไปแล้วต้นสะเดา นะฮะ นี่คาดรถอีแตน หน่อไม้ขึ้นใหญ่เลย นี่ไผ่ตรงลืมแล้งนะฮะ อันนี้สิ ดูว่าไผ่จีนปักกิ่งหรือไต้หวันเนี่ยนะฮะอันนี้นะ ก็นี่ไม่รู้ปักกิ่งหรือไต้หวัน อันนี้อีกกอนึงใช่ไหมเนี่ยนะดูใบ ถ้าไผ่ทั่วไปใบจะเล็ก นะ กินซุ่งเนี่ยใบจะเล็กตรงลืมแรงเนี่ยนะตรงลืมแรง อันนี้เป็นไผ่ ใบทำบะจ่าได้เนาะ นี่ กอนี้อันนี้ก็เล็กเหมือนกันเอ๊ะยังไง นี่ก็ใหญ่นะ แสดงว่าเป็นพันธุ์ดี อันนี้ใบเล็ก มีไม้ลวกอันนี้เขาเรียกไม้ลวกเนี่ยนะ ไม้ลวกอันนี้ไม้ไผ่แล้วมีไม้เลี้ยง บ้านนี้ยังไม่มีไม้เลี้ยงนะ ขาดไม้เลี้ยง โอเคเช้าวันที่ 16 กันยายน 2568 เนาะ เตรียมฟางไว้แล้วช่วงนี้เอาฟางมาให้นอนนุ่มๆหน่อย ถังน้ำไว้ตรงนู้นแล้วขี้ใส่นะ ก็เลยต้องย้ายถังมานี่ เนาะ นี่แอปซ่า ไว้ฉีดไล่แมลงนะครับแอปซ่า นี่เมื่อวาน ถ่ายลงถังเลยต้องเทไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้แห้งก่อนเขามาเก็บ เมื่อเช้าเก็บไปแล้ว1ก้อน1กองจะถ่ายในคอกประมาณ1กอง นะฮะฟางนี่ก็คงอยู่ได้อีกสัก ครึ่งเดือน <coughs> นะฮะ อันนี้เสริมเพื่อให้เขานอนนุ่มๆนะฮะ ตัวเขาใหญ่ เดี๋ยวต่อไปจะต้องเอาทรายมาลงนะฮะแปลงบนนี้ ข้างล่างเป็นฟางข้างบนเป็นทราย เนาะโอเค เช้าวันนี้นะครับก็ปิดจ็อบ นะฮะ โอเคโอเค คอกควายสี่แควณวันที่ 16 กันยายน 2568 ยังไม่ทำป้ายนะคอกควายสี่แคว ขาดป้ายขาดป้าย เนาะ มีป้ายอีกสักอย่าง โอเค